สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของเลขลับนางฟ้าที่เข้าไปสองงวดติดๆเนาะค่ะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขลับนางฟ้า รอติดตามชมไปพร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องอชอบก็จัดขัดก็ผ่านยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้านะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วเราไปดูตัวเลขแนวทางของเลขลับนางฟ้ากันว่าจะเข้าจะปังอีกไหมจะชอบหรือเปล่า ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อพ่อแม่พี่น้องให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะไปไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขลับนางฟ้านะคะ เลขลับนางฟ้า เข้าไปสองรอบติดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดมีไผใดไผตามเลขลับนางฟ้าบ่น้อ เพราะว่าของเลขลับนางฟ้า ลงให้ ก่อนลาวสิออกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดได้เห็นกะ คันผู้ใดบ่เลื่อนผ่านเนาะก็สิเห็นของเลขลับนางฟ้าเนาะเพราะว่าของเพิ่นมาดามลงไปใน ในคลิปเดียวกันกับของซ่องสุวรรณบ่หึ งวดที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่าเลขลับนางฟ้าเข้าไปสองงวดติด งวดก่อนหน้านั้นสามเจ็ด ตรงๆ และเมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้องเมื่อวานที่ผ่านมาเข้าไปอีกห้าศูนย์ตรงๆมีไผใดไผตามของเพิ่นบ่น้อ คันมีไผใดไผตามคอมเมนต์มาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อให้เป็นกำลังแรงใจกันเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีใครได้ใครตามเลขลับนางฟ้าอย่าลืมว่าของเขา เดินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องห้าน้อยก็แตกสามตัวตรงๆพุ่นเด้อค่ะ ลาวพัฒนาก็สองงวดติดแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ห้ามพลาดเด้อค่ะเด้อ วันนี้ห้ามพลาดนะคะอย่ากระพริบสายตาพ่อแม่พี่น้องติดตามชมไปน้ำกันถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เนาะแต่ถ้าใครได้แล้วก็ดีใจด้วยเนาะค่ะห้าบาทสิบบาทก็เป็นเงินเป็นทองพ่อแม่พี่น้อง มีไผสิตามของเพิ่นอีกบ่มื้อนี้ เพราะว่าลงคลิปให้ไปแล้วก็หลายคนเนาะแปดเซียนดังก็เข้าไปตั้งหลายคนหลายเซียนพ่อแม่พี่น้อง วันศุกร์ที่ผ่านมาแตกสนั่นหวั่นไหวทางช่องของมาดามเนาะ แปดเซียนดังก็เข้าปันไปหลายเซียนของลุงส่งก็ลงคลิปให้แล้ว เข้าไปสองงวดติดของลุงส่งเนาะแล้วก็บอพาโชคก็สองงวดติดอยู่ในแปดเซียนดัง แล้วยังอีกของปู่โคราชเนาะแล้วก็ อเพชรนะคะที่เข้าไปยังไม่ได้ให้มาเนาะคลิปนี้จะเป็นของเลขลับนางฟ้าคันผู้ใดสิตามเตรียมตัวพ่อแม่พี่น้องยับเข้ามาบัดนี้เฮามาเบิ่งไปนำกันเนาะว่าของเลขลับนางฟ้าสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังจะผ่านไหมเนาะแล้วก็ก่อนสิไปเบิ่งของเลขลับนางฟ้าเฮามาเบิ่งของเจ็ดเซียนดังมีของไผเขาแน่เนาะค่ะเพราะว่าของเลขลับนางฟ้าจะอยู่ในเจ็ดเซียนดังจะอยู่ในเจ็ดเซียนดังเฮามาเบิ่งประวัติของเลขลับนางฟ้าบึดหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยคำว่าบึดหนึ่งนี่ภาษาไทยว่ายังไงเนาะบึดหนึ่งพะนะเฮามาเบิ่งจักจักบึดจักข้าวบ่ชักประเดี๋ยววางสิบ่พ่อแม่พี่น้องเลขลับนางฟ้านะคะประวัติประวัติของเพิ่นแต่เดือนเก้าเนาะเดือนเก้าก็บ่ปานใดพ่อแม่พี่น้องจับคู่บ่เข้าปานใดเนาะแต่ตัวรูดก็มาให้เห็นนะคะแล้วเดือนสิบกับเดือนสิบเอ็ดจับคู่เข้าไปหลายงวดมากเหมือนกันเนาะอันที่จับคู่นี่ก็สิอยู่ฝั่งนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ถือว่าเดินดีนะคะถือว่าใช้ได้หลังๆมานี่เขาเขาไล่งวดอยู่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าเดินดีเริ่มเดินดีเดือนสิบกับเดือนสิบเอ็ดเนาะแล้วก็มาเดือนมาเดือนสิบเอ็ดมาถึงเดือนสิบสองพ่อแม่พี่น้องนี่เดือนสิบเอ็ดนะคะแล้วมาเดือนสิบสองเริ่มเดินอีกแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องของเลขลับนางฟ้าสองงวดติดแล้วเดือนสิบสองเด้อค่ะอ่ะเห็นแล้วกะกะก็ถือว่าไข่เนาะพ่อแม่พี่น้องไข่แหน่ไข่แหน่ถือว่าจับคู่ก็แม่นอยู่เหมือนกันเนาะค่ะเอาชอบกะจัดพ่อแม่พี่น้องขัดก็ผ่านเพราะเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทางยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้านะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ของเซียนหนุ่มนะคะของเซียนหนุ่มเข้าไปอีกแล้วนะสองเก้าเก้าสองยังบ่ทันได้ลงคลิปให้เด้อค่ะ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าลงให้แน่เด้อมาดามว่าซั่นอยู่ในเจ็ดเซียนดังนะคะเซียนหนุ่มเข้าอีกแล้วแล้วก็เลขมีที่มาเนาะ เอฟ ซี รอคอยเดี๋ยวมาดามสิลงให้เนาะจะลงให้เพราะว่า เอฟ ซี ต้องการเลขวิ่งของเลขมีที่มาถือว่าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเดินดีพ่อแม่พี่น้องหลักร้อยมาอีกแล้วหลักร้อยแม่นๆมาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็ของดารามาดามพ่อแม่พี่น้องมีผู้สนใจบ่ค่ะมีผู้สนใจบ่น้อคิดฮอดกันบ่น้อเป็นจังใดมาดามเข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่เด้เพิ่นว่าได้นำมาดามอยู่ห้าบาทว่าซั่นป๊าดมาเป็นตะรวยแท้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดจังใดแท้เฮาสิเอาไปไว้ไสล่ะเงิน <laughs> <laughs> ไปเที่ยละห้าบาทจองตั๋วไปฮอดสปป.ลาวมันสิได้กลับมาบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เที่ยละห้าบาทวะนะ เอาดีใจนำดีใจนำดีใจนำพ่อแม่พี่น้อง ห้าบาทก็สิได้หลายร้อยกีบอยู่ดอกเนาะ หลายแสนกีบอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เท่าใดล่ะเฮ้อห้าบาทไทยเฮาสิเป็นแสนกีบหรือจักแสนกีบล่ะพ่อแม่พี่น้อง เอ้าอันสปป.ลาวอยู่ก็ฟ้าวตอบมาแหน่เด้อคอมเมนต์มาเนี่ย ห้าบาทไทยเนี่ยเป็นเงินกี่แสนกีบ เนาะ สิเป็นเงินจักร้อยกีบพันกีบจักแสนกีบเนาะอ้าวเจ้าสิมาเว้าเลี้ยงกีบอยู่นั่นบ่มาดามติปานใดสิให้เบิ่งของเลขลับนางฟ้าจักเทื่อข่อยละท่าจดอยู่ไปเดี๋ยวนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องมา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 ไปนำกัน อันอยากถามเบิ่งว่าห้าบาทเนี่ยมันจักร้อยกีบจักพันกีบซั่นเด้ จักแสนกีบซั่นเด้บ่พอเงินแสนแหมพ่อแม่พี่น้องอยากเห็นเงินล้านเงินแสนเอากีบนี่ล่ะเนาะเฮา <laughs> อ้าวถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้ามาเตรียมตัวจด แคปหน้าจอยับมายับมาบัดนี้มาจด ของเลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวพัฒนาในงวดวัน ที่ยี่สิบสามวันจันทร์ที่จะถึงนะคะลงให้ก่อนเด้อค่ะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดวันเสาร์เนาะ อ่ะลงให้ก่อนสองวันเอาไปไว้นอนฝัน เอาไปไว้ฝันพ่อแม่พี่น้องอย่าเสี่ยงไว้เด้ออย่าไปเสี่ยงลูกบอลไว้คือจังลาวพัฒนาเพิ่นเสี่ยงไว้เด้อ ตอนนี้กำลังจับเสี่ยงหน่วยบอลเพิ่นว่าเนาะ เอ้ยมาดามเลยย่านเพิ่นเสี่ยงของมาดามไว้อยู่มาอีหลีศูนย์เนาะเอาเว้าของมาดามเสยอยู่แล้วบ่เว้าของเลขมีเลขลับนางฟ้าจักเที่ย อะจดพ่อแม่พี่น้อง เลขน้ำนามพระ <laughs> เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง วันจันทร์ที่จะถึงนะคะแปดกับแปดกับหนึ่งสองตัวหกหาง โอ้ยเว้าไปจังใดก็ได้เนาะ เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งวันจันทร์ที่จะถึงนะคะ แปดกับหนึ่งสองตัวหกหาง แปดสองแปด แปดสองแปดสามแปดสี่ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดหนึ่งหนึ่งสามตัวสี่หางก็จะมีแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสามแปดหนึ่งสี่แปดแปดหนึ่งเด้อค่ะ สองตัวเน้นสี่หาง แปดสองแปดสี่หนึ่งสองหนึ่งสี่ สามตัวเน้นสองหางแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสี่เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะเด้อ ชอบกระจัดพ่อแม่พี่น้องขัดก็ผ่านเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้านะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้ เอฟ ซี ของมาดามจงได้ไปสปป.ลาวสู่ขู่สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าใครผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะขอให้โชคดีมีชัยกันสู่ขู่สู่คนได้ไปสปป.ลาวไปนั่งนับเงินกีบกันเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นของเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่เข้าไปเต็มๆ เก้าสองสองเก้า เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะต่อด้วยของเลขมีที่มาแล้วก็ของมาดามคำนวณ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ